แบ็ค วันนี้เรามาพูดถึงข่าวสำคัญในแคว้นวินชี เมื่อจักรพรรดิองค์ใหม่ขึ้นครองราชบัลลังก์ เขาได้แต่งงานกับเจ้าหญิงแห่งเป่ยจี แต่งตั้งนางเป็นฮองเฮา เล่าเรื่องอดีตและปัจจุบัน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ทั้งสองแคว้นได้สร้างความสัมพันธ์อันดีต่อกัน โดยวางรากฐานสำหรับศตวรรษแห่งสันติภาพ ชัยชนะอีกครั้งจากทางเหนือ แม่ทัพฉีช่างสง่าผ่าเผยมากจริงๆ ได้พิชิตเผ่าที่อยู่โดยรอบ เพิ่มเมืองอีกแห่งในแคว้นหวินชี เส้นเขตแดนทางเหนือยาวไปทางเหนือสามร้อยไมล์ แต่ในเมืองหยางโจว เมื่อพูดถึงบุคคลที่มีอิทธิพลจะต้องเป็นเจ้านายลึกลับของภัตตาคารหง ผู้ซึ่งยึดมั่นในบัลลังก์ของบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดทั้งแคว้น ช่างเป็นพ่อค้าที่มีฝีมือและร่ำรวยอย่างน่าอิจฉา ตั้งแต่อายุยังน้อย ผู้หญิงรวยรักข้า เดินออก ว้าว สวยงามมากจริงๆ ความงามเช่นนี้ควรแต่งงานกับเจ้านายของภัตตาคารหงและกลายเป็นฮูหยินของเจ้านาย ทุกคนว่าได้หรือไม่ เจ้านี่โง่จริงๆ คุณหญิงอะไรไป นี่คือเจ้านายที่แท้จริงของภัตตาคารหง ตามที่ผู้เล่าเรื่องกล่าวเอาไว้ เจ้านายต้องการผัวหล่อๆถึงจะถูก
ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนของผู้เล่าเรื่อง ข้าชอบมากเลย ค่าใช้จ่ายทั้งหมดในวันนี้ ข้าเป็นคนเลี้ยงเอง กินให้สนุกสินะ
ขอบคุณมากๆเลยนะเจ้านาย เจ้านายดีมากจริงๆ
จ๊อกจ๊อก เอ๊ะ ฝนตกละ
ไม่ทราบว่าเจ้านายคนสวยยังขาดสามีที่หล่อๆหรือไม่ หืม ข้าน้อยขออาสาสมัคร เจ้าคิดว่าอย่างไร
เอ๊ะ ตกลง